เอาละครับเมนูต่อไป Beef Premium Cheese Burger with fried potato นะครับ ก็คือเบอร์เกอร์เนื้อพร้อมมันผัดสไตล์เยอรมันนะครับผม กลิ่นเตะจมูกอีกแล้ว โอ้โห เมื่อไหร่มันจะมีแอปพลิเคชันที่สามารถส่งกลิ่นผ่านมือถือไปถึงท่านผู้ชมได้ครับเนี่ยนี่ โอ้โห ใครจะไม่อยากกินล่ะครับเนี่ย ใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเนี่ย ราดซอสนิดนึงนะครับผม พ่อครัวกำลังคนซอส ตัวนี้เป็นซอส แชมปิญองครีมซอสนะครับ เป็นซอส signature ของทางร้านเลย ขอบคุณครับ ว้าว Beef Premium Cheese Burger with fried potatoes ใส่พริกไทยนิดนึง ตามธรรมเนียมนะครับผม ใส่พริกไทยแล้วรสชาติมันดีขึ้นเยอะเลย มันครบอ่ะ เดี๋ยวต่อไปมาชิมเบอร์เกอร์กัน อุปกรณ์ได้ครบละ หั่น beef กินกัน เบอร์เกอร์ครับ แต่ว่าต้องกินแบบสเต็กเพื่อชิมครับ ไม่เลอะเทอะ โอ้ย ไม่ผิดหวังเลย อร่อยมากครับร้านนี้ สูตรเขาคงที่ครับ สุดยอดเลยครับ นี่เมนูที่ 2 แล้วครับวันนี้ <laughs> จริงๆอาชีพผมนี่คือ ตั้งใจว่าจะมาเดินออกกำลังกายเพื่อที่จะเอาพุงลงที่ชายหาด แต่นั่งร้านน้องชายปุ๊บ ทำไมเนี่ย กินอย่างเดียว วันนี้เบิ้ลเลย แล้วเมื่อไหร่จะหายอ้วนเนี่ย กลิ่นยืนตรงนี้นี่โอ้โหแบบว่านี่ spring roll แฮมชีสพร้อมมันผัดสไตล์เยอรมัน แล้วก็นี่แชมปิญองครีมซอส ได้แล้วครับกลิ่น โอ้ยหอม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  โอ้โห พร้อมเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้ ขอบคุณครับ ว้าว